ให้ดูให้ดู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 ลีลาดีมากจะไม่กล้าเข้าไปเลยอะ่ะ พอร้องเพลงด้วยได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ในในระหว่างที่กำลังร้องอยู่เนี่ยทำไมเปิดเสียงเขาตัดเสียงไม่ได้อยู่ไกลๆวถึง่ยมา Ô chị, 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 ทั้งหมดที่เห็นนี้นะฮะเป็นแค่ออเดอร์เท่านั้นเองนะครับผมเราจะมาเจอกันจริงๆในวันที่5มีนาคมนี้ครับโมง20ทางช่องวัน3 1นะครับผมกับรายการถามคู่ด้วยเราเจอกันนะครับ